สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมประชุมการรถไฟแห่งประเทศไทย ชี้แจงแนวทางรับฟังข้อเสนอแนะ โครงการก่อสร้างทางรถไฟ สายนครสวรรค์กำแพงเพชรตากแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดทำการมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนมีนาคม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 อำเภอแม่สอด ระดมกำลังเจ้าหน้าที่นำรถน้ำออกแจกจ่ายน้ำให้แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอแม่สอดที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมและรับทราบปัญหาการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากพื้นที่อำเภอพบพระค่ะ ที่ห้องประชุมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมและรับทราบปัญหาในการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากของอำเภอพบพระ ซึ่งสืบเนื่องจากคณะกรรมการนโยบายพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากได้กำหนดพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้ครอบคลุมพื้นที่อำเภอแม่สอด 8 ตำบล อำเภอพบพระ 3 ตำบล และอำเภอแม่ระมาด 3 ตำบล โดยในการประชุมครั้งนี้มีนายอำเภอพบพระ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาค ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนภาคเอกชนและผู้ประกอบการ ในพื้นที่ 3 ตำบลของอำเภอพบพระจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยเป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมและรับทราบปัญหาในการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากในเขตพื้นที่อำเภอพบพระ ซึ่งเน้นย้ำในเรื่องของการจัดสรรที่ดินในเขตและการปรับตัวด้านการเพาะปลูกพืชรองรับการขยายตัวเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก การจัดตั้งระบบสหกรณ์เพื่อเอื้อต่อเกษตรกรในพื้นที่ให้สามารถเพาะปลูกและมีสถานที่จำหน่ายสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการควบคุมราคาผลิตผลทางการเกษตรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในพื้นที่มากที่สุด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย จัดการประชุมชี้แจงแนวทางการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายนครสวรรค์กำแพงเพชรตากแม่สอดค่ะ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2558 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทย เข้าร่วมประชุมกับนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงการศึกษาความเหมาะสมของโครงการก่อสร้างทางรถไฟ สายนครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก แม่สอด โดยเจ้าหน้าที่จากการรถไฟได้ชี้แจงขอบเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องจากพื้นที่การก่อสร้างเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเสียส่วนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก จึงได้แนะนำให้ทางการรถไฟลองพิจารณาเส้นทางอื่นที่ไม่เข้าเขตอุทยานแห่งชาติ หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เช่นพื้นที่ตัดจากอำเภอวังเจ้า ผ่านทางตำบลนาโบดไปถึงอำเภอแม่สอด ซึ่งจะมีผลกระทบต่อเขตอุทยานแห่งชาติ หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน้อยที่สุด ซึ่งอีกเส้นทางหนึ่งที่แนะนำให้ศึกษาคู่ขนานกันไปคือ พื้นที่เส้นทางสายอำเภอบ้านตากไปอำเภอแม่ระมาด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเขตป่าสงวน น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเส้นทางเดิมที่การรถไฟได้ศึกษามา พร้อมกันนี้ให้ทางการรถไฟดำเนินการศึกษาความเหมาะสมตามเส้นทางที่ได้แนะนำเพื่อนำมาพิจารณาความเหมาะสมในการประชุมครั้งต่อไป ซึ่งหากโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายนครสวรรค์กำแพงเพชร ตากแม่สอดแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการขนส่งทางรถไฟ เชื่อมโยงเส้นทางสู่ประเทศเพื่อนบ้าน กระตุ้นการกระจายตัวของเศรษฐกิจ โดยมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้า ลดระยะเวลาการเดินทาง ประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง ที่ใช้ในภาคการขนส่งของประเทศ ลดปัญหามลพิษที่มีต่อสิ่งแวดล้อม จูงใจให้ประชาชนหันมาใช้บริการระบบขนส่งทางรถไฟมากยิ่งขึ้น ทางนี้เพื่อให้การพัฒนาโครงข่ายรถไฟ สอดคล้องกับแผนแม่บท การพัฒนาระบบรถไฟของรัฐบาล เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งของรถไฟ สอดรับกับนโยบายของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อเป็นศูนย์กลางอาเซียน บนเส้นทางถนนสายเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor EWEC เทศบาลนครแม่สอดทำการมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนมีนาคมค่ะ เทศบาลนครแม่สอดโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนานายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายกันกันนิน นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายกุลเครือวีระ ประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล นายรักพงษ์บุญสิริ ปลัดเทศบาล นำเจ้าหน้าที่พนักงานกองสวัสดิการสังคม ทำการมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนมีนาคม 2558 ทั้ง 20 ชุมชน โดยช่วงเช้าทำการมอบเบี้ยยังชีพจำนวน 10 ชุมชน ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการอีก 10 ชุมชนที่เหลือ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่า หลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล กลับมาบริหารงานเทศบาลนครแม่สอดอีกครั้ง เพื่อการบริหารงานสานต่อเจตนารมณ์การเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษ และการบริหารจัดการดูแลความเดือดร้อนของประชาชนทั้ง 20 ชุมชน จากนั้นได้กล่าวถึงเรื่องการจัดงานตลาดนัด2แผ่นดินไทยเมียนมากาเซยอง บริเวณหน้าศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ประชุม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด และหน้าสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจไทยพม่า ในช่วงเย็นของวันที่ 11 มีนาคม 2557 จึงขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมงานเปิดตลาดนัดกาเซยองในวันดังกล่าว
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สอดพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หลังแหล่งน้ำแห้ง ออกจับปลามาวางขาย สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่า บริเวณสระน้ำสาธารณะ ติดถนนสายเอเชียแม่สอดตาก ชุมชนปู่แดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีชาวบ้านจำนวนมาก ลงไปหาปลาในสระน้ำสาธารณะ หลังจากที่ระดับน้ำเริ่มลดลงทำให้มีปลาชุกชุมอาศัยจำนวนมาก ได้มีประชาชนนำเครื่องมือจับปลา ลงหาปลาสร้างรายได้ พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ในการจับปลาไปเป็นอาหาร และสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนายจันแดงแจ้งอายุ 68 ปี ชาวชุมชนปู่แดงกล่าวว่า ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน อำเภอแม่สอดประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้แหล่งน้ำหลายแห่งเริ่มตื้นเขิน มีปลาหลายชนิดอาศัยอยู่จำนวนมาก ชาวบ้านที่มีเครื่องมือจับสัตว์น้ำ ต่างพากันออกหาปลาได้ปลาจำนวนมาก ซึ่งส่วนมากเป็นปลาช่อน ปลาตะเพียน ถ้าได้จำนวนมากก็จะนำไปวางจำหน่ายตามร้านค้าในหมู่บ้าน โดยจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 100-120 บาท หากปลาเหลือจากการจำหน่ายก็จะนำไปประกอบอาหาร เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 นำรถน้ำออกแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดที่ประสบปัญหาภัยแล้งค่ะ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานปล่อยขบวนรถน้ำ นำน้ำไปแจกจ่ายให้แก่ราษฎรพื้นที่ต่างๆในอำเภอแม่สอด เช่นที่บ้านหัวฝาย บ้านเอื้องดอย ตำบลพระธาตุผาแดง ซึ่งประสบปัญหาภาวะภัยแล้ง โดยมีการร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ พันเอกอภิวัฒน์สุธรรมวรโรจน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 อำเภอแม่สอดกล่าวรายงานถึงสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้ และการช่วยเหลือของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 อำเภอแม่สอดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก เดินหน้าวางแผนงานพัฒนาสวัสดิการชุมชนภาคประชาชนในรูปแบบใหม่ ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ที่วัดชุมพลคีรี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมประชุมแกนนำโครงการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชน ในพื้นที่อำเภอแม่สอด เดินหน้าวางแผนการทำงาน เพื่อพัฒนางานสวัสดิการชุมชนของภาคประชาชน โดยรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการให้กับประชาชน มุ่งหวังให้ประชาชนคนไทยทุกคน มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักประกันชีวิต จึงได้เห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแห่งชาติ และได้อนุมัตินโยบาย โครงการสนับสนุนการจัดสวัสดิการสังคม ทางนี้เพื่อยกระดับให้สวัสดิการชุมชนเป็นวาระแห่งชาติ ในการสร้างหลักประกันความมั่นคงของชุมชนเป็นฐานราก ฟื้นฟูทุนทางสังคม ความเข้มแข็งในชุมชน การจัดการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เปิดโอกาสให้ทุกพื้นที่สามารถจัดตั้งและพัฒนาคุณภาพสวัสดิการชุมชนอย่างทั่วถึง โดยรัฐบาลได้สนับสนุนการพัฒนาความเข้มแข็งของกองทุน และสมทบงบประมาณ รวมถึงพัฒนาสวัสดิการชุมชนให้มีความหลากหลายมากขึ้น โดยในวันนี้มีการชี้แจงสร้างความเข้าใจในการจัดทำโครงการ รวมถึงการเสนอโครงการกองทุนสวัสดิการชุมชนแบบใหม่ ทางนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้การสนับสนุนกระบวนการชุมชนที่ได้ริเริ่มลงมือทำมาแล้ว เป็นการเกื้อหนุนสำหรับชุมชนให้มีคุณภาพ เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน และเพื่อการขยายผลให้สวัสดิการชุมชนนั้น เป็นหลักในการจัดการสวัสดิการให้แก่ชุมชนท้องถิ่นได้ต่อไป
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ